สวัสดีครับ วันนี้ช่างเกมปามาดูรถตู้ของ เชฟป้อมครับ อี พี สองครับ อี พี นี้ดูการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ด้านหลังไม่ยังห้อง โอ้โหเอาเบาะออกแล้ว เตรียมแคมปิ้งก่อนงานเนี่ย
อุปกรณ์แคมป์อุปกรณ์แคมป์
ทดสอบแคมป์ก่อน มีแหลกหลังคาแล้วครับ โอ้สวัสดีครับทีมงานเรา ช่างนาครับ ช่างป้อม
ช่างลื้อ
ช่างลื้อ
ช่างลื้อนะวันนี้มาลื้อ
ประกอบอะไรสักอย่าง ช่างลื้อประกอบอะไรสักอย่าง เนี่ยเรามีลื้อ
ติดตามฟุตทัก อี พี สองครับ
ลื้อรถตู้
ค่อยๆแปลงไป ค่อยๆทำไปครับ นี่เราลอกฟิล์มออกละ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาจะเป็นบาน บานหน้าต่างเปิดบานพับ แล้ววันนี้ช่างเกมจะมาเช็คสวิตช์ความร้อนครับ พอดีวันนั้นครับมาจากเชียงรายแล้วความร้อนมามาขึ้น ความร้อนไม่ขึ้นครับ วันนั้นขับมาจากเชียงรายแล้ว เราต้องดู น้ำหล่อเย็นตลอดเลย
ตัวตัว
เดี๋ยวไปดูการตรวจสอบเบื้องต้นครับ
ตัวตัวเปเปอร์ตัวเปเปอร์ เปเปอร์ฮะ
เจมาก่อนกันแล้วก็
สวิตช์ความร้อนจะดูนี้นะครับ สวิตช์ความร้อน เดี๋ยวเช็คเช็คดูอีกทีครับ
โอ้ช่างปีกนะด้วยกัน
เดี๋ยวไอ้เป้ได้เต่าจะตัวมาครับ
ปิ้งมาวันนี้เหรอ
ต่อแรงๆ
แค่ยืมกันแล้ว
มาดูสวิตช์ความร้อนครับ ลอง ลองใช้ test lamp test lamp วัดดู test lamp เช็ค test lamp เราดี ใช่ไหมนะออนสวิตช์นะครับ ไฟไม่มา ตรวจสอบสวิตช์ความร้อนนะ ชาวบ้าน มาขึ้นนอนตอนนี้เนาะ
อืม
ช่างเกมเจอสาเหตุแล้วครับ สวิตช์มันเสียกับสายไฟ เขาต่อมาพิเศษครับ ช่างเกมจะให้ จะใช้ test lamp เนี่ยครับ test lamp แทนสวิตช์ความร้อนนะครับ แล้วก็เอาลงกาวแบตเตอรี่นะครับ มาดูนะครับ
บ้าอยู่ที่หรอบอก
อ่าขึ้นเหรอ
ขึ้นค่ะ ขึ้นแล้ว
off สวิตช์เหรอ off on off on โอเค กาวไม่ลงกาวต้องเปลี่ยนต้องลองเปลี่ยนตัวนี้ดูครับ เทอร์โมสตัท จบแล้วครับวันนี้เราปิด job แล้วเนาะใช่ปะ เอคั่วแห้งไก่ดีกว่า ฮะ เดี๋ยวไปกัด ใส่ห้องคั่วแห้งไก่บอกหน่อยนะ ใช้เทสแลมง่ายๆเลยนะ
เฮ็ดหมด
ตอนนี้เรามาเช็ค สวิตช์ไฟเบรกกันนะครับตอนนี้ไฟเบรกมันบออกเลยเนาะ ฟิวไม่ขาดนะครับดูฟิวแล้ว โอเคครับไฟมาเลี้ยงนะครับ
มาเฮียนอนทางนี้
เดี๋ยวช่างเกมจะลองคล่อมดูเนาะ รถตู้ตัวนี้ชุดกล่องฟิวจะอยู่เนี่ยใต้คอนโซลนะครับ เดี๋ยวเราดูเบื้องต้นก่อนเนาะ ตอนนี้เราตรวจสอบ สวิตช์ไฟเบรกนะครับเราเบรก ไฟเบรกออกครับเดี๋ยวมาดู ด้านหลังที่ ขั้วหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ไฟมาปกติละ นี่อย่างเจ้าป้อมจะออกแล้วเหรอ
ออกแล้วเอาใส่ไหม
ออกออกมาเป็นบาร์เลย
บานแล้ว
ออกเลย
กำลังโคมแข็ง แปลงมาได้
อ๋อ
ต้องเสริมต้องเสริม
ต้องเสริมโครงใหม่
ต้องใส่กรอบเนี่ยม
เรานี่หน่วยลื้อนะหน่วยซิล
หน่วยเลยนะซิ
เดี๋ยวออกแล้วครับเดี๋ยวหอยใส่บานเนาะ บานพับ เงียบเงียบเงียบ
อ๋อ เด้งออกละ
เดี๋ยวเตเตนี่ก่อน ใส่ไฟขาดมาหู้ที่จะมา ตีหลอด ไม่น่าอย่าประคาดนะไฟหลียังออก
คนละเส้น
อันนี้หอยอย่าเตะสามบานเลยเหรอปูนเตะเหรอ
บานเดียวค่ะ
ปูนเปิดเหรอ
ตีบันเดียวนะค่ะ
อ๋อเปิดเปิดบาร์บาร์นี่บาร์เดียว เดี๋ยวฉันเกมไล่ระบบไฟกัน
แต่นี่รุ่นมีก็แบบ
เบรกกำเบรกกำ เราเจอสาเหตุแล้วครับ หลอดไฟขาดเปิดไฟรี่เหรอเปิดไฟหน้า โอเค เบรก มันขาดสองหลอดเลยมัน จูเฮาหลงกล ข้างนี้ก็ขาด อ๋อไปหาซื้อเอ็มหลอดหนึ่ง
ลองยืมนี่กันได้แล้ว
Food truck ครับ นี่เปลี่ยนหลอดแล้วครับ เบรกโอ้ยแสบตาหมด
ออกข้างเดียวอ่ะ
เบรก เดี๋ยวเด้อ เบรก ไฟลี ไฟลีไฟลี
นี่นะนี่นะ
โอเคสองป้ายออก ไปเลยไปเลย ตอนนี้เรามาเช็คไฟถอยต่อนะครับไฟถอย ไฟถอยต้องมาเช็คสวิตช์ที่เกียร์นี่นะครับ นี่ครับตัวเนี้ย อ๋อใส่ไฟพัดลมต่อมา เดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้ไฟเบรกปกติละ เราตรวจสอบแล้วนะครับสวิตช์ไฟถอยมันเสียนะครับ ช่างเกมลองคอมต่อตรงแล้วมันออกนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ
ลงหลุมอ่ะ
สวิตช์ไฟถอย ตอนนี้เอาออนไว้แล้วมั้งเหรอ
ออนไว้
ไฟมา ไฟมารออยู่แล้ว โอเคสวิตช์เสีย จบไปแล้วหนึ่งปัญหาอีกหนึ่งปัญหา โอเค วันนี้มาดูรถ ตู้ซิ่งเชฟปอมครับ ช่างเกมมาเช็คระบบไฟวันนี้ดูความเปลี่ยนแปลง วันนั้นเราลืมแนะนำครับ ว่าเวลาจะซื้อรถมือสองหรือซื้อรถเก่านะครับ ต้องดูนี่ครับแผ่นเพจครับ รถตู้นะครับจะอยู่ใต้ๆผมนะครับ ต่อมาเลขเครื่อง เลขเครื่องนะครับเนี่ยครับ ต้องดูเล่ม ดูเลขเครื่องให้ตรงเล่ม ต่อมาเลขตัวถังนะครับ เลขตัวถังจะอยู่ด้านเบาะคนขับครับ จะมีฝาปิดไว้ สำหรับกระจกบานข้างนะครับ บานข้างรถตู้นะครับ จะมีน็อตขันนะครับ นี่ครับ น็อตขันอยู่รอบๆ ถ้าคลายน็อตก็ออกได้เลยครับ เปิดบาร์ได้เลย ผ่านไปอีกวันครับกับรถเชฟปอมวันนี้ครับ ความคืบหน้าเรา ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ทีมงานเราด้วยครับ ตู้ซิ่ง food truck ครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำกับข้าวกันครับ คั่วแห้งไก่สูตรเมืองเมืองบ้านเฮานะครับ ลักษณะบาร์เราจะเปิดอีเนาะ เราใส่บานพับได้นี่เนาะ
โชคอะ
โชคโชคโอ้ไม่ใช่โชคอ่ะ
โชคเสร็จแล้วต้องกำนั่นแหละ
แล้วตอนนี้จะเป็นบาร์ บาร์วางแก้วนะครับ
ลากกันแล้ว
ตอนนี้ ทีมงานเรากำลังจะคั่วแห้งไก่ครับ โดยเชฟป้อมครับ โอ้มีดหมอเฮ้ย มีอย่างห้องไหนเชฟป้อม
เครื่องเครื่องเครื่องพริกแกงอะ
เป็นคั่วแห้งแบบเมืองเขาเนาะ
พริกแกงก็จะมี พริก มะแขวน
พริกแห้งบักแควน
แล้วก็มีเครื่องเครื่องเทศเครื่องเทศพริกลาบ
เม็ดหอมป้อมเม็ดผักชีเนาะดีปี
มี ไม่ถูก
ดีปี
อืม
ผิวมะกรูด ข่าขมิ้น
กูด
หอมกระเทียม หอมแดงเนาะ จะไคร้หรือตะไคร้ ใส่ฮาร์ดเหรอ
ฮะกะปิ
ปลาร้านะครับ กะปิ แล้วก็ผงกะหรี่
สมุนไพร
ใส่ผักนิดหน่อยครับ มาดูผักครับ คั่วแห้งไก่ต้องมีผักโกสนเล็บคุดใบจันนะครับ ผักไผ่ไอ้หอมป้อมผักชี ผักชีฝรั่งครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือไก่ครับไก่โต้งอันนี้เราซับเรียบร้อยแล้ว
เอาของแห้งไปคั่วก่อน
เดี๋ยวคั่วเนาะคั่ว
คั่วมันไล่ความชื้นได้จับง่ายหน่อย
คั่วแล้วมาตำกัน
ปอกก็ได้แบบปอกก็ได้ตรงนี้ตามแล้วกันหมดอะ
ตามเครื่องครับเครื่องเทศโอ้หอมเลย มาดูเครื่องแกงครับโอ้ได้แล้วเนาะ อันนี้ใส่ฮะใส่กะปิเรียบร้อยนะครับ ใส่ผงกะหรี่เรียบร้อย ใส่ผงกะหรี่ซองเนาะ
สี่ซอง
กะหรี่ซองหนึ่ง ไฟเราก็พร้อมแล้วครับ
มาเจอกัน
เอามือซ้ายมือ
ไปลืมน้ำน้ำล้างโคกนะครับ มันลำตอนนี้เนาะช่างนะ
นะครับผม
ปเลี้ยงนา ได้ข่าวว่าปเลี้ยงนาอย่าแปลงแคมปิ้งที่บ้านนะ
มาเลยเด้อ แคมปิ้งที่บ้านครับ
ไปดูไปติดต่อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ รอชามเสียงก่อน
เดี๋ยวช่างเงจะไปรีวิวเนาะ
รีวิวก่อน
ที่ฝางนะครับแคมปิ้งครับหน้าหนาว สวนส้ม คั่วพริกแกงให้หอมครับ ไก่เราใส่ครับ ไก่โต้งครับป้าเพิ่นเอาเครื่องในอยู่ไหน
นี่แหละ
น้ำอ่ะ
เงาะ
ทีเด็ดครับสักหน่อย โอ้ย ที่ขาดมาได้คือน้ำล้างโคกครับ มันลามตัดเนี้ยครับ โอ้ยเราจะตุนให้มันเปื่อยแล้วครับครัวแห้งไป จากนั้นเราใส่ผัก มีลูกโดดด้วยครับ เล็บคูดโกศล ใบจันใบจัน
สมุนไพร
สมุนไพรเล็กน้อยไอ้หญ้าเขียว โอ้ดูหน้าตาครับ โอ้หอมเลย
โอเค
เดี๋ยวจิ้มกันมาปรุงเหรอ
ถึงแล้ว
จิ้มหน่อย
มอแน่
อืม
รอน้
ท้ายสูตรของเขาครับ ใส่ผัก โอ้ยหอม แกงเหมือนเนาะฮะ
แกงเหมือน แกงเหมือน
โอ้กับข้าวนึ่งกับข้าวเจ้าเหมาะครับ เดี๋ยวมาจิ้มครับ เรียบร้อยแล้วครับคอแฮมไก่เฮา ชนะจิ้มครับชนะ
เดี๋ยวให้ช่างป้อมมาจิ้มช่างป้อมจัดการ
ำกระกายพูดพูดวะ
ช่างป้อมจิ้มมารับมารับ
ถ้ามันเล่ามันจะไม่ได้กินนะมันเลย <coughs>
<laughs> ยอดพักเนี่ย
เอาจิ้มด้วยกะจิ้มด้วยกะ
นี่ก็ขนาดของ
เปื่อยก่อน
โอ้เปื่อยแน่นอนยักษ์ได้ขนาดนี้
ประมาณชั่วโมงเนาะเฮา ตั้งหม้อสักชั่วโมงครับ เอา
พักรูดพักรูด อืม
ในห้อง
เปื่อยแล้ว
สุดยอดสุดยอด
เหมาะเนาะ มา
อร่อย
ล้างหัวเทปหน่อย
มา
แกแม่น้ำลาย
ทำไรจุดมะ
เอาใช่ไหมนะเออใช่ไหมวะใช่นะ
อ่าแต่ผมเนาะ
ช่างนาเมืองฝางนะครับ
ล่างได้กี่ตีเนี่ยกันเนี่ยถ้าเก็บ
เออเอาเว้นไว้ก่อนเว้นไว้ก่อน
เว้นไปก่อนกะ
อืม เดี๋ยวให้อันไอ้เป็ดไอ้เต่ามาซ้ำ
นี่เนาะ โอ้
โอ้เนี่ยคอ
อ้าว
เกมเหรอ
พักเปยขนาดจับ
จับเนาะ
จับแล้ว
กินอ่ะ
เนี่ยตีน
ข้อแฮมไก่ครับ ง่ายๆครับ ดูจากเขาทำได้ครับ มาครับช่างเกมจะจิ้ม อืม เช็คลองหน่อย สุดยอดครับ เดี๋ยวให้ไอ้เป็ดไอ้เต่ามาจิ้มครับ สวัสดีครับไอ้เป้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ลูกอะไรมาเนี่ย
โอ้ ลูกไรเต้ามาครับ
โอ้ไก่เนาะ
ลูกมาน้อยน้อย
เดี๋ยวมาเดาะลิ้นใส่กันเลยล่ะ
ไก่น้อยไก่น้อย
ใส่ก่อนจิ้มข้าวแห้งไก่เขาครับ
แม่มก่อยอะ
ไก่ ไก่ไม่คอยเนาะ
เดี๋ยวไอ้โกะจะไปเซลแล้วห้องก่อยก่อยอะ
ก่อยก่อย
โอ้คุณผู้ชมก็ชอบว่าเปิ่นมาคอมเมนต์ว่าอย่างก็ ชอบตีหมูเฮาอู้ภาษากำเมืองไงกะ
อ๋อ
ฝากกดติดตามทีมงานแล้วครับ ไปเอาไปกินกับช่างเกมครับ
เด็ดเด็ด
เป็นไงบ้าง
เหมาะเหมาะ
จับพอดีเนาะ
อันนี้อันนี้ไข่ปรุงครับ
เชฟป้อมเชฟป้อม
ใช่ป้อมเหรออืม
ไปดูได้ในคลิป
เชฟแน่ตำ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามรถตู้คันนี้ด้วยครับ
แคนพอจะหลอน
เดี๋ยวเจอ
เหมาะเหมาะ
เราจะไปแคมปิ้งเนาะ เดี๋ยวฝากติดตามแคมปิ้งคลิปแคมปิ้งนะครับ
อืม สุดยอด
จากลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม
คลิปหน้าที่ไหนครับคลิปหน้า
ติดคลิปหน้านี่เหมือนแน่เตือ
แน่เด้อ
แต่เขาจะผมจะมีคลิปซ่อมรถ อ่าเคล็ดลับการบริการดีๆเรื่อยๆนะครับ แต่คลิปรถเชฟป้อมนี่ก็ติดฝากติดตามด้วยนะครับ อี พี ต่อไปนะครับ
ติดหน้าติดใน
ติดหน้าติดไป เออติดหน้าติดไป
รองบหักไปก็ว่ากัน
รอสตางค์กัน ไปแล้วผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย